บ้านสร้างเอง
2ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องนั่งเล่น
ตกแต่งยังไงดี
แปลนจะแปลกๆหน่อยครับ
เสาเยอะมากเสาเสาเสาเต็มไปหมดแล้วก็มีห้องนอนใหญ่เนาะที่มีห้องน้ำในตัวแล้วก็ห้องนอนเล็กไหนดูภาพรวมให้หน่อยแซ่ว้าว
ใช่ อืม เฮ้ย อย่างชุดทีวีอ่ะลูกค้าบอกว่าต้องการเป็นตู้เก็บของด้วยตัวที่เป็นผนังด้านหลังก็อยากให้แบบทรงโค้งนิดนึง
ถ้าเปิดประตูเข้ามานี่เราจะเห็นเคาน์เตอร์ตรงนี้เลยเคาน์เตอร์นี้ก็เท่นะ
ใช่ โอ้ยยืนได้นั่งได้อันนี้ตอบโจทย์
เดินเข้ามาอีกปุ๊บเข้ามาดูในครัวหน่อยพื้นที่ไม่ได้เยอะมากนะ
ใช่ครับ
เป็นครัวตัว L
เขาจะต้องการเอาตู้เย็นใส่เข้าไปในพื้นที่ตรงนั้นด้วย
โอ้โหโคตรจะ
โอ้
fix แต่ว่าทำได้
ใช่ใช่
ไหนเข้าไปดูห้องนอนเนี่ย
อ่า
ข้อดีของการมีหน้าต่างเยอะคือบ้านไม่อับแต่ปัญหาคือเราจะเลือกเฟอร์ยังไงให้ไม่บังหน้าต่างเพราะโจทย์นี่คือลูกค้าไม่อยากปิดตรงนี้เลยไหนมาดูอีกฝั่งนึงนี่อันนี้ก็คือจะเป็นตู้เสื้อผ้าแบบมีโต๊ะเครื่องแป้งมีชั้นวางทีวีป่ะ
เออ
เราก็อาจจะใส่นิดนึงแต่เราเว้น
อ๋อ
วางทีวีได้ไปดูอีกห้องนึงดิใช้พื้นที่ได้คุ้มมากจริงๆเตียงลิ้นชักซ้ายขวา
เฮ้ย อ่า
กรุผนังหัวเตียงหน่อยทำเป็นเส้นแบบนี้ช่วยทำให้ดูสูงขึ้นนี่ปัญหาหน้าต่างอีกแล้วนะไหนมาดูอีกฝั่งนี้
ขนาด ตู้เสื้อผ้า
ก็ได้เต็มพื้นที่นะรู้สึกว่าห้องไม่อึดอัดนะ
แต่ ยังพอเหลือแบบ
มันจะใช้ประโยชน์ด้านข้างได้ด้วยนะเพราะว่ามันจะมีชั้นให้
มีตู้ มีชั้น
มี
นะครับ
ให้
ตู้ชั้นด้านข้างแล้วทั้งหมดเนี้ยเท่าไหร่นะ
ใช่ใช่
350,000
เอางี้ถ้าบอกว่าเอ้ยไม่เกิน 200,000 ปรับอะไรได้มั้ง
ตัดครัวออกไปก็ได้การใช้งานยังไม่ค่อยจำเป็นก็เคาน์เตอร์ได้
เคาน์เตอร์ออกไปตัด2จุดนี้ไปประมาณ 200,000 กว่าทั้งหลังแต่ว่าถ้าอย่างนี้อยากได้ครัวตัดแค่เคาน์เตอร์รวมทั้งหมดไม่เอาเคาน์เตอร์
200,000 กว่า ไม่เอา29ไม่เกิน 300,000
ไม่เกิน 300,000 แต่ถ้าจะให้ลงกว่านั้นเข้าไปดูในห้องนอนเนี่ยเอาชั้นวางทีวีนี้ออกไปเลย
ก็ได้ 200,000
กลมเฉลี่ยเนาะต่อห้องก็ห้องละ
ใช่
90,000 อันเนี้ยของลูกค้าเจ้าเนี่ยคืออยู่ต่างจังหวัดไกลโพ้นถ้าเป็นต่างจังหวัดแบบไกลๆอย่างเงี้ยพี่มีค่าขนส่งด้วยแต่ถ้าเป็นกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยอันนี้คุยได้โจทย์นี้คือสนุกเลยพื้นที่แบบไหนเราแก้ปัญหาได้ทั้งหมดแหละพี่บอกแล้วว่าอยู่กับพี่มันต้องง่ายเลือกเฟอร์ต้องง่ายเลือกไม่ได้พี่เลือกให้ง่ายไหมล่ะพี่เลือกให้เลย